สวัสดีค่ะทุกคนช่อง kobchamsuk Channel นะคะ วันนี้เป็นวัน Hemelvaartsdag เป็นวันหยุดของฮอลแลนด์นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยใช้คำว่าอะไรนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นวันหยุดของฮอลแลนด์นะคะป๊าป๊าก็ไม่ต้องทำงานหยุดเหมือนกัน แล้วก็ลิสาก็หยุดเรียน วันนี้ก็จะมี ออกไปข้างนอกบ้านกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้กบทำอะไรบ้าง ชีวิตกบไปไหนบ้างวันนี้ <laughs> วันหยุดของครอบครัวเรา ตอนเช้าป๊าป๊าเขาก็จะตื่นสายหน่อยนะคะ เขาก็จะเล่นเกมของเขา relax ของเขาวันหยุดนะคะ แล้วก็ มาทำสวนให้กบ <laughs> กบทำสวนไม่เป็นนะคะป๊าป๊าทำให้ทั้งหมด อันนี้ก็ปลูกผัก ป๊าป๊ามาพรวนดินให้แล้วก็โรยเมล็ด สลา ภาษาไทยเขาเรียกผักสลัดค่ะโอเค มาโรยผักสลัดกัน เดี๋ยวถ้าตอนโตแล้วเดี๋ยวกบจะมาถ่ายให้ดูนะคะ น่าจะใช้เวลาอีกสักเดือนนึงอะค่ะ กว่าที่ผักเขาจะโตกินได้ เดี๋ยวค่อยมาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง ค่ะ ฝั่งนี้เป็น สวนดอกไม้ของป๊าป๊านะคะ ก็จะมีทิวลิปที่เราปลูกกันนะคะ นิดหน่อยไม่เยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีนะคะ แต่ว่ามันโรยไปแล้ว ก็จะมีเซตนี้ที่ขึ้นมาอีกนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะโรย พอโรยแล้วก็จะตัดนะคะ ก็จะมีต้นไม้ต้นอื่นที่เขาจะขึ้นมาแทน สามีกบเขาชอบปลูกต้นไม้ค่ะ แต่ว่าขี้เกียจทำเยอะ <laughs> ทำแค่นี้พอ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้เป็นของกบนะคะ จริงๆ ตรงกระถางต้นไม้นี้คืออยู่หลังบ้านนะคะ แต่ว่า บ้านเราทำบ้านค่ะปีที่แล้ว แล้วหลังบ้านเรายังไม่ได้ทำค่ะ ก็เลยยังไม่ยกกลับไปนะคะ ก็เลยไว้อย่างนี้ก่อน ก็จะมีผักที่กบไปซื้อมา <laughs> มีปาปริก้านะคะ แล้วก็เป็น พริกชี้ฟ้า นะคะ แล้วก็จะมีเป็น ต้น ปาปริก้าที่ต้นเล็กๆนะคะ ที่กบซื้อมาต้นนี้นะคะ เป็นปาปริก้าที่กบซื้อมา แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาโต อันนี้ต้องรอโตค่ะ ต้นนู้นริมๆเห็นไหมคะ จะเป็นแบบ ต้นเนี้ยค่ะ จะเป็นแบบโตแบบว่ามีลูกแล้ว อันนี้กบซื้อมาขี้เกียจรอ <laughs> ก็จะ พอหน้าหนาวเราก็จะปล่อยเขาตายเลยนะคะ เพราะว่ามันปลูกใหม่ได้ เราจะไม่มานั่งแบบ มานั่งปลูกอะค่ะ เสียเวลา <laughs> ต้นไม่ได้แพงค่ะ เราก็ซื้อมาปลูกเลย ง่ายดี แล้วก็ซื้อต้นเล็กมาด้วย ต้นนี้เป็นคล้ายๆต้น มิ้นท์ ภาษาไทยเขาเรียก ต้นมิ้นท์เดี๋ยวนะนึกไม่ออก ต้นสะระแหน่ค่ะคล้ายๆสะระแหน่บ้านเรา แต่ต้นนี้เป็นสะระแหน่อะไรนะคะสะระแหน่ไทย แล้วก็ต้นนี้น่าจะเป็นโรสแมรี่นะคะ ที่เขาเอาไว้หมักทอดอะไรพวกนี้ให้มันมีกลิ่นหอมๆอะค่ะ แต่กบไม่ค่อยได้ใช้นะคะกบไม่ค่อยชอบแต่ว่าปลูกไว้เฉยๆค่ะมันสวย แล้วก็มีต้นหอมอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผักสลัดนะคะที่เขาปลูกไว้ แต่ว่าเขายังไม่โตนะคะเอามาลง10ต้นไม่ปลูกเยอะค่ะเดี๋ยวกินไม่ทัน <laughs> บ้านเราเล็กปลูกแต่พองาม เป็นขึ้นช่ายหรือเปล่าน่าจะใช่ค่ะที่เขาไว้ใส่แกงจืดนะคะให้หอมๆนะต้นนี้นะคะ เรากำลังไปฮาเดอไวกันค่ะ ฮาเดอไวส์ เรามากินข้าวกันนะคะตอนนี้รออาหารอยู่ค่ะ ตอนนี้เรารออาหารอยู่นะคะถ้าไฟตรงนี้ขึ้นนะคะก็คือเราไปรับอาหารได้นะคะตอนนี้รออยู่ คือมันแดดร้อนจริงนะคะแต่ว่าอากาศมันก็ยังเย็นๆอยู่ค่ะกบกับลูกก็เลยมานั่งตรงแดดกัน ตอนนี้ก็รออาหารอยู่ค่ะเดี๋ยวไว้ น่าจะอีกแป๊บนึงอะค่ะเพราะว่าร้านคนเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งกันนะคะของลิซ่าจะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรเฟรนช์ฟรายกับปลาทอดนะคะ ของกบก็จะเป็นเซตนี้นะคะก็จะมีปลาทอด มีกุ้งแล้วก็มีขนมปังนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ปลาหมึกทอดค่ะอร่อยมาก ร้อนๆ <laughs> ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ซื้อแมคไดฟ์นะคะแล้วก็มากินไอติมกันต่อ มิลเชค มากินมิลเชคค่ะลิซ่า ป้ากินมิลเชควานิลามาริสากินมิลเชคสตรอเบอรี่ <laughs> ของกบเป็น soft ice นะคะอร่อย <laughs> อ้วนวันนี้อ้วนเขาบอกอ้วน9 ขวบนะคะดูตัว อันนี้เป็นผ้าที่กบต้องรีดนะคะ <laughs> รีดเสร็จไปแล้วค่ะตะกร้าหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตะกร้า ไม่ได้รีดผ้ามา3 อาทิตย์ ผ้าเยอะมากกบต้องรีดผ้านะคะ <laughs> ไปรีดผ้าก่อนนะคะ